การศึกษาที่นี่สำคัญมาก ให้พยายามจัดให้ดี ให้พลเมืองสามารถพูดภาษาไทยได้ แม้จะพูดได้ไม่มากนัก เพียงแต่พอรู้เรื่องกันก็ยังดี เท่าที่ผ่านมา คราวนี้มีผู้ไม่รู้ภาษาไทย ต้องใช้ล่ามแปลควรให้พูดเข้าใจกันได้ เพื่อสะดวกในการติดต่อซึ่งกันและกัน พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
สวัสดีครับผมชื่ออาเรียครับ อยู่อนุบาล 3ครับ ผมจะมาท่องจำเด็กเอ้ยเด็กน้อยครับ เด็กเอ้ยเด็กน้อย ความรู้เรายังได้เรียนศึกษาเมื่อโตใหญ่เราจะได้มีวิชาเป็นช่วงหาเลี้ยงอาชีพสำหรับตนได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียนจงภาคเพียรไป จะเกิดถึงลำบากกรากกำก็จำทนเกิดเป็นคนทวนมันขยันเอ่ย
จากพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2562 ของโรงเรียนคุรุชนพัฒนา มีผลการประเมินร้อยละ 34.42 ซึ่งต่ำกว่าระดับเขตพื้นที่และระดับประเทศ จากผลการประเมิน โรงเรียนต้องยกระดับกระบวนการเรียนการสอนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในระดับชั้นปฐมวัย มีการจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมทักษะทางภาษาไทยสำหรับเด็กปฐมวัย ประกอบด้วย ทักษะการฟัง
แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะชี้และนักเรียนก็พูดเองนะคะ อับดุลลอฮ์ไปนั่งครับ อ่ะ อับดุลลอฮ์นั่งแล้วครับ Are you ready?
Yes.
อ๋อไม่ได้ยินเลย Are you ready?
Yes.
อ่ะทีนี้ดูตรงนี้นะคะ 1 2 3สะกดค่ะ สะกด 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 อ๋อ อ่ะบ๊ายบายค่ะ อ่ะสวัสดี สวัสดี Are you ready? ตบมือ5 ครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม ร้องเพลงบ้านดังๆ บายบายครั้งสุดท้าย จุ๊บด้วย เย่ด้วย
ทักษะการพูดและการอ่าน
กออากา กออากาโมอามา กออากาโมอามาโนอานา
อ่านว่า อะไร
กามัน กามกามา กามานา กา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  กากากา จอจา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  ดอดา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  ตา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  บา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  บาอาบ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 า
ทักษะการเขียน การสนับสนุนจากผู้ปกครอง
กออา
กา
เขียนที่กออา
กา
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เอา ต่อไปอันนี้ตัวอ้าวนี่ตัวอะไร
ก็
ตัวอะไรนี่นี่ตัวอะไรนี่
ขอไข่
กอไข่เอาเขียน
เขียน
Apa ini ni? Apa itu tulis yang lekat ni? Sudah nampak koi yang tulis. ขออา
ถึง
อาว่า
กออาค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 า
นี่ตัวอะไรลูก ตัวอะไรนี่นี่
ไม่ได้ก็จานแหละ
อ๋อจอจานอีกเหรอ ไหนว่า อ่ะตัวนี้ก็ได้นี่ตัวอะไร
ไม่ใช่จอจาน
อ่ะนี่ตัวอะไร บอกมา
จาน
เอานี่ตัวอะไรนี่
จอจาน
จอจานเอาเขียน เร็วๆหน่อย
ครับ
Tulis ini, tulis ini, tulis ini. อ่านว่าจออา
จอ อาจา
จออาจาอ่ะนี่ตัวอะไรลูก
คอขวก
เฮ้ย คอควายหรือ
คอควาย
คอควายอ่านว่าคอ
โค อาควา
คออา
คา
ขาอันนี้ตัวอะไรลูก ลอ
โลอาลา
ลออาลานี่ตัวอะไรลูก
ซออาซา
สออาสานี่ตัวอะไรลูก
โยอายา
ยออายาเก่งมากเลย Tulis ni, baca ni dulu. Ha. Ni.
โคอากา
Baca ni lah. Ni apa ni? Do.
โดอาดา
Ha, ni. Ni. Apa ni?
โลอาลา
Ha, ni.
โยอายา
Ni, ni.
คออาคา
Bunyi ka.
ขา
Ha, ni.
โดอาดา
Do lah ni. คอ
คออากา
Ni. Apa ni? So.
โซอาซา
Ha, ni. Ha, ni baca dalam ni. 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 Cerita ni. Ah, okey. Ha, kau baca cerita mana?
ยอยิง
ยอหญิง baca ni lah.
ยออายา
Ha.
อายา
Ha, ha.
ยอ
Ha, niตัวอะไรนี่
ดอเด็ก
ดอเด็ก ha, baca lah.
ดออาดา
Oh, pandai ni. Ha.
จออาจา
Ha, cok acah tulis mana ni? Mana cok acah ni? Ha, tu. Ha ni. Ha, ni. Ha. Macam mana tu?
งออางา
Oh, ngok mana hak tulis hak ni? Mana ngak ni? Ha, tu pandai tu. Ha, pandai lah.
จากการส่งเสริมทักษะทางภาษาไทยสำหรับเด็กปฐมวัยของโรงเรียนคุรุชนพัฒนาในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ส่งผลให้เด็กอนุบาล 3 มีทักษะทางภาษาไทยดีขึ้น รู้จักพยัญชนะและสระเสียงสั้น เสียงยาว สามารถสะกดและอ่านคำแม่กอกาได้
กา มา 5 9 5 5 5
จากความมุ่งมั่นและความพยายาม ประกอบกับความร่วมมือจากผู้ปกครอง เด็กปฐมวัยของโรงเรียนคุรุชนพัฒนา จะมีพัฒนาการด้านการใช้ภาษาไทยที่ดีขึ้น ซึ่งจะเป็นพื้นฐานในการเรียนที่สูงขึ้นต่อไป
ประเทศว่า
บรูไน
บรูไน Ni ประเทศbaik ni. Ni. Ha, ประเทศapa tu?
มาเลเซีย
Oh, pandai. Pandai ni. Berapa ประเทศitu? ประเทศอาเซียนมีกี่ประเทศ
10
10 ประเทศ ประเทศอะไรบ้าง
ไทย
ไทย ประเทศ
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย ประเทศ
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ ประเทศ
พม่า
พม่า ประเทศ
สิงคโปร์
สิงคโปร์ ประเทศ
กัมพูชา
กัมพูชา ประเทศ
เวียดนาม
เวียดนาม Aduh, panas sungguh. Ha, ada lah.
1 ปีมี 2 เดือน 1 เดือนมกราคม 2 เดือนกุมภาพันธ์ 3 เดือนมีนาคม 4 เดือนเมษายน 5 เดือนพฤษภาคม 6 เดือนมิถุนายน 7 เดือนกรกฎาคม 8 เดือนสิงหาคม 9 เดือนกันยายน 10 เดือนตุลาคม 11 เดือนพฤศจิกายน 12 เดือนธันวาคม